แมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ เป๊ปมีเซอร์ไพรส์ เป๊ป กวาดิโอลาเผยว่าเขามีไอเดียบางอย่างที่อยู่ในสมองของเขา มันคือไอเดียแท็กติกที่จะใช้ดวลกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทฟฟอร์ดค่ำคืนวันเสาร์ที่ 14 มกราคมนี้ เวลาทุ่มครึ่งของไทย โดยซิตี้ของกวาดิโอลาชนะ 9 จาก 17 นัดที่พบกับยูไนเต็ด โดยพวกเขาเสมอ 2 และแพ้อีก 6 นัด นับตั้งแต่เขาเข้ามาแทนมานูเอล เปเยกินีในปี 2016 ก่อนเกมแมตช์ดาร์บี้ผมอยากจะพบกับยูไนเต็ดด้วยขุมกำลังของนักเตะที่ใกล้เคียงกัน เนื่องจากเราทั้งคู่ยังเหลือรายการบอลถ้วยให้เตะ และเป๊ป กวาดิโอลากล่าวต่ออีกว่า พวกเราต้องจัดขุมกำลังในแต่ละแมตช์อย่างคุ้มค่า เพราะผมมีไอเดีย มีความคิดเรื่องแท็กติกอะไรสาระ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเจอกับยูไนเต็ด ส่วนเรื่อง line up น่ะผมไม่มีไว้ในใจหรอกนะ เนื่องจากผมยังไม่ได้วิเคราะห์การเล่นของพวกยูไนเต็ด ผมต้องดูก่อนว่าพวกเขาเล่นกันยังไง ผมถึงจะวางแผนรับมือได้อย่างถูกทาง โดยปกติแล้วเนี่ยผมชอบวุ่นอยู่กับการย้ำคิดย้ำทำและนั่งสร้างแท็กติกโง่ๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมต้องการสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมของผม ในวันเสาร์ผมจะใช้แท็กติกที่บ้าบอของพวกเราที่เล่นด้วยนักเตะทั้งหมด 12 คน ไปเยือนที่โอลด์แทฟฟอร์ดพบกับยูไนเต็ด เป๊ปก็ให้สัมภาษณ์กันไว้ก่อนเกมประมาณนี้ เรามารอดูกันครับว่าแท็กติกที่เขาว่าจะออกมาเป็นแบบไหน ปกติแล้วฟุตบอลเล่นกัน 11 คน แต่เป๊ปพูดถึงแท็กติกที่ใช้นักเตะถึง 12 คน ผู้เล่นคนที่ 12 นั้นจะเป็นใคร จะเป็นโค้ชหรือไม่ หรือว่าจะเป็นคนดูบนอัฒจันทร์ เรามารอดูกันครับ บอลบอยลงคลิปทุกวัน ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ